ฮัลโหล กำลังขึ้นโพสีแล้วนี่ เสียงอย่างดัง มาได้เสียงบ่ธรรมชาติขนาดเลย
ได้ยินแต่เสียงผู้ว่าโตมันอยู่
โตนั้นมันมีโต
ตอนนี้ขึ้นมาได้ฮอดเครื่องทางแล้วเนาะตอนนี้เนาะ ตอนนี้พากันชีวสภาพแล้วค่ะ
จึงละ
ใกล้จะฮอดแล้วอีกน้อยเดียวฮอดแล้วนี่เด้ อีกล็อกเดียวก็โอเคละไป คนไทยก็หอบคือกันได้นี่ <laughs> มือกล้องหอบอะไร เห็นปะ ไทยเขาเอ้ยเพิ่น อายุเครื่องลอยเพิ่นยังสบายหาวตี อายุน้อยกันหมู่แต่หอบกันหมู่
ทุกคนมาเต็มร้อยอยู่ในเบิด
ป้า
ร้อย
เบิ่งความเป็นธรรมชาตินะนี่เห็นบ่ บ่มันน่าป้า เห็นบ่ดิ ต้น จำปามาบ่ ว่าเด้อ ขึ้นมาฮอดแล้วนี่ มานี่ จุดสุดยอดแล้วนี่
ตอนนั้นมันถามหลวง มันจะ
อันอันบอลเขาเจ้าถ่ายรูปตอนตะเวนขึ้นนะมันอยู่ฝากเลย
นี่ทางทางนี้ทางนี้
ทางนี้แล้วว่าทางนี้
คือกัน
คอยสิอ้อม <laughs> คอยสิอ้อม
ตะเวนตกเบื้องนี้ตะเวนออก
มาเลย
โอ้ยลมหูออกละ
วิวสวยเลย
ฝรั่งรำคาญเธอฝรั่ง หลบเลย
สุดยอดเลย
อ่ะหญิงซีไปถ่ายไปเซลฟี่กับ
โอ้ยขึ้นฮอดลันแล้ว
เดินเข้าไปมันอยู่ตรงนั้นมันไม่หล่นหรอก
บ่ทันเห็นแล้ว
ไปเดินขึ้นไป
ยังได้ยังบอลออกกำลัง เบิ่งตะเวนขึ้น
ไปขึ้นไปขึ้นไปตรงขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
พอแล้วตรงนั้นแหละพอแล้ว
เออขึ้นไปอีก
อ่าพี่อ้อ
พี่อ้อไปนิดนึง
อยู่ทั้งเบิดของหลวงพระบาง วัดหยังเข้ามาวัดหยังนี่
เอา
วัด
โอเค
ถ้าผู้สี่
ธาตุโพสี ได้โอกาสมาเห็นว่าพระเอื้อไอ้เพิ่นมาเที่ยวได้นี่ เขาเป็นใกล้จำเป็นได้
โอ้ฝรั่งมันเห็นนางท่า
เขาก็ทาอยู่หั่นเด้ มาเอาวิวหลักล้านเด้อเห็นปะเห็นทั้งเมืองเลยค่ะ
โอ้ตัวเมือง
เห็นไหมเห็นน้ำเนี่ย จะนั่งผ่าพระอาทิตย์ขึ้น
เห็นเห็นตัวเส้นลาวเลย
อันนั้นเขาจะห้องอย่างเกาะ
หอไอเฟล
หอไอเฟลอยู่หลวงพระบางก็มีได้นี่ ซูมให้เบิ่ง มันคือบ่เห็น มันคือบ่เห็นซะนะใช่ เออนี่ดิเห็นบ่นี่เด้ หอไอเฟลหลวงพระบางก็มีเออว่าต้องไปฮอดฝรั่งเศสโอเค อันนี้ก่อนเดี๋ยวจะให้เบิ่งคลิปต่อไป นี่ เด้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 